อันนี้จะเป็นการวางผ้ากระโปรง6ชิ้นนะคะ ทีนี้ผ้าเนี่ยมีจำกัด จะให้ดูความยาวของผ้าก่อนค่ะ อันนี้ไม้เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะไม่ถึง2เมตรนะคะ คือผ้าเขาวัดเป็นหลา วัดเป็นหลาแล้วก็ได้มา2หลา2หมักหลา แล้วเวลาเราอบไอ้น้ำแล้วไปอัดเนี่ยเขาก็จะหดเข้ามาอีกก็จะ2หลาไม่เต็มนะคะ ทีนี้เวลาเราวาง6ชิ้นนะคะ6ชิ้นก็จะเป็น10ข้าง เขาก็จะต้องสันทบหน้าแล้วก็สันทบหลังนะคะ อันนี้คือหน้า เราก็จะจับผ้าเนี่ยค่ะ ตัดมาฝั่งหนึ่งก่อนก็คือชิ้นหน้าหรือจะชิ้นหลังก็ได้นะคะ จับชิ้นหนึ่งที่เป็นสันทบนะคะ หน้านะคะ มาวางก่อนอย่างนี้ โดยยึดความกว้างของปลายบานสุดเป็นหลักนะคะ แต่อันนี้เราจะต้องอัดกาวเต็มผืนมาก่อนนะคะ ไม่งั้นวางอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ายังไม่อัดกาวแล้วมาตัดแบบนี้เนี่ย เวลาไปอัดกาวผ้าจะหดเข้ามาอีกทีหนึ่งก็จะไม่พอนะคะ ดังนั้นเราจะต้องไปอัดเต็มผืนนะคะ ถ้ามีกรณีอัดเต็มผืนเนี่ยจะต้องเป็นเตาใหญ่เลยนะคะ เตาที่ร้านซักแห้งใช้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเตาที่เตาพ่นไอน้ำอย่างร้านซักแห้งใช้เนี่ยพี่เพื่อนๆก็อัดเองได้เลย แต่ถ้าไม่มีจะต้องส่งร้านซักแห้งอัดนะคะ อันเนี้ยของพี่หงก็อัดเองไม่ได้นะคะ เพราะว่าผืนใหญ่เกินไป ถ้าอัดเองจะเกินกำลังเตาของเรานะคะ เพราะว่าเตาของพี่หงเนี่ยจะเน้นสำหรับรีดตะเข็บค่ะ แล้วก็อัดไอ้น้ำได้แต่ว่ามากอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ กำลังไฟจะไม่พอ อัดแล้วเนี่ยมันจะไม่สนิทไม่เหมือนกับเตาที่เป็นหม้อต้มนะคะ อันนี้เวลาเราวางนะคะ พอเราวางชิ้นหน้าเนี่ย แล้วก็ดูความยาวกระโปรง กระโปรงเขาเนี่ยยาว 40 ยาว 40 นะคะ ทีนี้หน้ากว้างเขาเนี่ยค่ะ จะไม่พอเนี่ยค่ะ เวลาเราวางแล้วเนี่ย ข้างบนก็จะไม่ถึงนะคะ เราไปทำเขาสั้นกระโปรงเขาก็จะเติ่งนะคะ ทีนี้เราก็เลยจะใช้วิธีต่อสะโพกบนค่ะ ก็เช็คความยาวมาก่อนนะคะ แล้วจับ2แผ่นนี้มาเชื่อมกันแล้วก็ตัดออกเนี่ยค่ะ พี่หงก็จะตัดได้อันนี้ชิ้นหนึ่ง อันนี้ชิ้นด้านข้างนะคะ ตัดแล้วก็จะต่างคนต่างต่อ หรือจะนำมาแปะ แล้วก็ข้างบนเย็บเป็นเกล็ดนิดนึงก็ได้ค่ะ นะคะ พี่หงก็จะใช้ตรงเนี้ยเย็บเป็นเกล็ด ไม่งั้นเขาจะหักมุมเกินไปนะคะ คือเราแปะ ถ้าเราแปะเราก็แปะเท่าที่ดูว่า เขาสนิทกันตรงไหนตรงส่วนที่เหลือตรงนี้เราก็เย็บเป็นเกล็ดนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ชิ้นหน้า แล้วก็ วางผ้าทบมาทีนี้ทบที่2เนี่ยเราจะวาง3ชิ้นนะคะคือหลังกลางหลังข้างแล้วก็หน้าข้างนะคะ พอวางอย่างนี้แล้วเราจะได้พื้นที่ตรงนี้เหลือนะคะ พื้นที่ตรงที่ข้างล่างก็เป็นหางปลาใช่ไหมคะข้างบนเขาก็จะแบบตรงนี้ก็จะมีพื้นที่เหลือนะคะ พอเหลือตรงนี้เนี่ยพี่หงก็จะใช้อันนี้ค่ะ ลายตรงนี้เป็นต่อกลางหน้า นะคะ จะนำชิ้นหน้า2ชิ้นมาต่อกันให้เป็นแผ่นเดียวแล้วตรงนี้จะเย็บเป็นเกล็ด แล้วเราก็จะใช้วิธีต่อกลางหน้านะคะเราก็จะได้ชิ้นหน้าละ ทีนี้พอชิ้นหลังเนี่ย เขาจะต้องเป็นสันทบถ้าสันทบมันก็จะไม่พอก็จำเป็นจะต้องต่อกลางหลังนะคะข้างบนเนี่ยจะต่อกลางหลังแต่ว่าแผ่นข้างล่าง คือแผ่นนี้เนี่ยเราก็จะใช้วิธีสันทบนะคะ เราก็จะวางแบบนี้ค่ะแต่เวลาวางเนี่ยให้ลายอยู่ในแนวเดียวกันเวลาต่อมาแล้วเนี่ยจะได้ไม่หลอกตานะคะ อันนี้ก็คือพยายามวางผ้าให้ได้นะคะผ้าจำนวน2หลาแล้วก็จะวางกระโปรง6ชิ้นความยาว40นิ้วค่ะ วิธีวางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นที่ ความยาวของกระโปรงไม่พอนะคะเราก็จะใช้วิธีต่อสะโพกบนนะคะเราก็ตัดออกมาแบบนี้นะคะ เราจะนำมา เย็บเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ย โดยที่เราจะยึดข้างล่างเนี่ยเป็นหลักนะคะถ้าเราจะเย็บเป็นชิ้นเดียวกันเราไม่สามารถนำมาแปะอย่างนี้ได้เลยนะคะจะเห็นว่าถ้าแปะยึดเอวเป็นหลัก ข้างล่างก็จะเหลือใช่ไหมคะ พอแปะข้างล่างเป็นหลักข้างบนก็จะเหลือนะคะดังนั้นเราจะทำตรงนี้ให้เป็นเกล็ดค่ะเราก็แปะแต่ข้างล่างนะคะ ให้จังหวะของเขาเนี่ยชนกันนะคะ ชนกันเท่าที่ ได้นะคะคือเขาหยุดตรงไหนเขาเริ่มโค้งตรงไหนเราก็หยุดนะคะเราก็จะได้แบบนี้ แนวข้างบนนี้ก็จะเป็นเกล็ดนะคะ ก็แปะ2ชิ้นนี้ติดกันค่ะ จะได้แบบนี้นะคะตรงนี้ก็จะเย็บเป็นเกล็ดจะเห็นว่าช่องเกล็ดเนี่ยก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ ทีนี้เวลาเราจะวางผ้าเราต้องการตรงนี้เนี่ยให้เป็นสันทบนะคะ พอเราต้องการให้เป็นสันทบผ้าเนี่ยจะมีเหลือเท่านี้ นะคะจะเห็นว่าเขาจะเป็นลายแบบนี้ทีนี้ เราก็จะให้ลายตรงนี้ไปอยู่ด้านข้างเลยเพื่อความเก๋เหมือนเราตั้งใจนะคะ ก็จับอย่างนี้ไปเลยค่ะ ให้ตรงนี้อยู่ด้านข้างไปเลยนะคะเราก็เช็คว่าเนี่ยค่ะถ้าเราวางอยู่ด้านข้างเนี่ยผ้าเขาจะสันทบตรงไหน นะคะผ้าเขาจะสันทบตรงนี้เราก็จับตรงนี้เข้าไปค่ะ แล้วก็เล็งตรงนี้ให้ตรงนะคะ กรีดลงไปอย่างนี้นะคะ วาง ตรงนี้เขาก็จะโค้งนะคะโค้งตามรูปสะโพกค่ะแล้วก็ดูหัวผ้าด้วยว่าข้างบนเนี่ยให้เหลือใส่ขอบได้ข้างล่างเนี่ยให้เหลือที่จะไปต่อกับชิ้นจริงได้แล้วตรงนี้ก็อย่าให้น้อยเกินไปเดี๋ยวขยายสะโพกไม่ได้นะคะอันนี้เล็กไปนิดนึง เล็กไปนิดนึงแล้วก็ขยับออกมาค่ะ โดยที่เราก็จะไม่ให้ลายตรงนี้เขาหายนะคะ วางเราก็ยึดกลางสันทบตรงนี้ค่ะกลางหลังตรงนี้เป็นสันทบนะคะเราก็ต้องยึดตรงนี้เป็นหลักค่ะแล้วก็ไล่ไปอย่างนี้อย่างนี้โอเคแล้วนะคะโอเคแล้วเราก็กัดเข็มหมุดค่ะ ทีนี้เราก็ตัดหัวผ้าด้านข้างให้ไว้1นิ้วนะคะไม่ต้องเยอะกว่านี้นะคะ1นิ้วพอค่ะ ข้างบนนี้ใส่ขอบนะคะใส่ขอบนี่ก็ครึ่งนิ้วพอ คลิปกลางด้วยค่ะเวลาเนาซับในเราจะต้องใช้นะคะกลางหลังของตัวกับกลางหลังของซับในนะคะเราจะได้นำมายึดตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้คือช่วงที่เราจะไปต่อกับท่อนล่างนะคะข้างบนนี้ก็จะเป็นสะโพกบน เราก็ตัดโค้งไปอย่างนี้ให้ไว้หัวผ้าแค่ครึ่งนิ้วพอนะคะไม่ต้องถึง1นิ้วกลางก็คลิปค่ะเวลาต่อเราก็จะต้องยึดกลางเนี่ยเป็นหลักดังนั้นเราจะต้องคลิปกลางทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าชิ้นไหนก็ตามถ้ามีกลางแบบนี้แนวต่อตรงกลางเราจะต้องคลิปทุกครั้งนะคะ แล้วเวลาเรากลัดเข็มหมุดเราจะยึดตรงกลางเนี่ยก่อน แล้วก็ค่อยไล่ผ้าค่ะกลางเขาจะได้ไม่เบี้ยว ทีนี้เราก็วางกลิ้งเลยค่ะ กลิ้งอย่าให้เขาเป็นมุมแหลมนะคะกลิ้งให้เขาเป็นเส้นโค้งนะคะ อย่างเขาแหลมนิดนึงเนี้ยเราก็ต้องปรับเขานะคะให้เขาเป็นเส้นโค้ง พี่หงวางคาร์บอนผิดเดี๋ยวเขาวางใหม่ ตรงนี้ทำ2ขีดไว้ให้เคยไว้นะคะ ทุกครั้งที่เจอข้างเราก็ทำ2ขีดเราจะได้ไม่หลงค่ะ อันนี้ตะเข็บข้างนะคะ เขาจะไม่ใช่เส้นตรงนะคะ เขาจะโค้งสะโพกนะคะ ผ้าฝ้ายเนี่ยเวลากลิ้งต้องลงน้ำหนักนิดนึง ไม่งั้นจะไม่ทะลุลงข้างล่าง ตรงนี้เราจะกลิ้งเป็นเกล็ดนะคะ ทีนี้ก็กลิ้งเส้นเอวค่ะ เราก็จะได้อันนี้อย่างนี้นะคะ ทีนี้เขียนลงไปด้วยว่าหลังไม่งั้นเดี๋ยวเราต่อผิดฝั่งนะคะ พยายามเขียนให้ลงตรงไปตรงหัวผ้า นะคะ เขียนให้รู้ว่าตรงนี้คือหลังเนี่ยค่ะที่เราขีบกับขีบเนี่ยค่ะขีบข้างบนขีบข้างล่างเนี่ยค่ะ แล้วก็ติ๊กลงมาอย่างนี้นิดนึงเราจะได้เห็นชัดๆว่าตรงนี้คือจุดกลาง อันนี้คือจุดกลางนะคะ ทีนี้มาดูลายกันเนี่ยค่ะเราก็จะได้ลายตรงนี้ เป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้ก็คือชิ้นหลัง ทีนี้พอเราจะตัดชิ้นหน้า ชิ้นหน้าก็เช่นกันค่ะ เราควรจะให้ลายสองอันนี้ต่อกัน นะคะ ชิ้นหน้าเนี่ยค่ะก็ให้ลายเขาตกอย่างนี้เหมือนกัน เราก็อย่าหลงฝั่งนะคะ อันนี้เขาจะอยู่ข้างซ้าย ดังนั้นอันนี้เราก็จะต้องให้เขาอยู่ข้างซ้ายเหมือนกันนะคะ เราก็จับอย่างนี้ค่ะ วางชิ้นหน้ามา ก็จับไปอย่างนี้นะคะ พอเราจับอย่างนี้แล้วเราก็พลิกมาค่ะ เพราะว่ากระดาษเขาคว่ำหน้าอยู่ เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ ตัดส่วนเกินนี้ออกไปก่อนค่ะ เราจะได้จับง่ายขึ้น ทำเช่นกันค่ะ ดูลายอย่าให้ลายเขาหายนะคะ อย่าให้ลายเขาตก แล้วก็กรีดตรงนี้ ให้เป็นแนวสันทบ แล้วก็วางกระดาษ ดูลายตรงนี้อย่าให้ตกนะคะ พอได้จังหวะแล้วก็กัดเข็มหมุด อันนี้เป็นชิ้นหน้านะคะ เมื่อกี้เป็นชิ้นหลังนะคะ ตัดหัวผ้าค่ะ ให้เหลือครึ่งนิ้วพอ แนวที่จะใส่ขอบ ตะเข็บข้างนิ้วเดียวค่ะ แนวต่อสะโพกครึ่งนิ้วพอค่ะ ขีดกลางด้วยนะคะ โอเค แล้วเราก็ไปกลิ้งค่ะ เราก็จะได้ลายนะคะ ลายฝั่งนี้ก็จะอยู่ข้างซ้าย พร้อมที่จะมาเจอกันนะคะ มันก็กลายเป็นว่าทำให้เป็นเราตั้งใจเล่นลายให้เก๋นะคะ จากการที่ผ้าไม่พอก็กลายเป็นลูกเล่นไปอีกแบบหนึ่งนะคะ